เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ
เนื้อหาหนึ่งการนำเสนอ
ดิฉันจะมาเล่าเรื่อง
หนึ่ง
แม่
เรียน
ทุกคนคงเคยผ่านเหตุการณ์ร้ายๆมา
การใช้ภาษา
และแต่ดิฉันสูญเสียผู้หญิงคนหนึ่งที่เรียกว่าแม่
มันบ่ต้องเล่าไหม การใช้ภาษามันสอบไหม บุคลิก
ผู้ที่ให้กำเนิดเราเลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เล็กๆ มีเวลาหนึ่ง เวลาสั้นๆ แม่เกิดอาการช็อก แล้วก็พ่อก็พาแม่ไปหาหมอ
หนึ่งเราประวัติแม่
พอมาถึงโรงพยาบาล พ่อก็โทรมาบอกว่า เขากำลังปั๊มหัวใจแม่
เรื่องสิ่งประมาณนี้
หลังจากที่พ่อโทรมาบอกว่า เขากำลังปั๊มหัวใจแม่ หนูตั้งสติไม่ทัน และหนู พูดไม่ออก มีแต่นั่งคิด นั่งเศร้า พอนั่งไปประมาณไม่ถึงชั่วโมง พ่อก็โทรมาบอกว่า แม่เสียแล้ว หลังจากที่พ่อโทรมาบอกว่าแม่เสียแล้ว หนูก็ พูดไม่ออก มีแต่นั่งร้องไห้ เขามาพูดด้วยก็ไม่พูด มีแต่นั่งเศร้า
เนื้อหามันดี ดูการนำเสนอดี
แต่ แม่จากเราเกิน
น้ำเสียง การน้ำเสียง
แม่จากเรา
ภาษาจะเล่า แม่นบ่ บุคลิกดี น้ำเสียง น้ำเสียง
แม่จากเราไปไวไหม แม่ยังไม่เห็น
บุคลิกดีวะ
หนูเรียนจบเลย หนูยังเรียนไม่จบเลย
ดี
หนูอยากจะ บอกรักแม่สักครั้ง อยากกอดแม่ ตั้งแต่หนูเกิดมาหนูยังไม่เคยบอกรักแม่เลย หนูอยากจะบอกว่า หนูรักแม่มากๆค่ะ แล้วก็คิดถึงค่ะ ขอบคุณค่ะ